ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Boyouk นะคะสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิว กระเป๋ากันนะคะมีทั้งหมด3กระเป๋านะคะกระเป๋าแรกก็จะเป็นกระเป๋าสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้ค่ะเป็นรูป มิกกี้เมาส์นะคะก็ลักษณะแบบรูปหัวใจนะคะนี่ค่ะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะสะพายได้นะคะนี่ จุของได้เยอะเหมือนกันนะคะก็สามารถ ของได้เท่านี้นะคะ มี1ช่องแล้วก็มีช่องเล็ก1ช่องนะคะก็สามารถสะพายได้เลยนะคะ ลักษณะ เป็นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ นี่ คือกระเป๋าชิ้น แรกนะคะต่อไปกระเป๋าชิ้นที่2เป็นกระเป๋ารูปหัวใจแล้วกันนะคะนี่ค่ะกระเป๋ารูปหัวใจ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโบ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบราชานะคะ รูปคล้ายๆมงกุฎราชาก็มีลักษณะแบบนี้นะคะ สะพายได้ค่ะสะพายสั้นก็ได้หรือว่าสะพาย ยาวปากก็ได้นะคะก็สามารถสะพายได้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโบ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบราชานะคะ รูปคล้ายๆมงกุฎราชาก็มีลักษณะแบบนี้นะคะ สะพายได้ค่ะสะพายสั้นก็ได้หรือว่าสะพาย ยาวปากก็ได้นะคะก็สามารถสะพายได้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะก็จะสะพายแบบนี้ ก็จะเป็นสีนี้นะคะสีขาวต่อไปชิ้นสุดท้ายดีกว่านะคะชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นกระเป๋า จิ๋วนะคะนี่ค่ะกระเป๋าจิ๋วกระเป๋าเล็กนะคะนี่สีน้ำเงินนะคะ วิธีเปิดก็เปิดอย่างแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดแบบนี้ข้างในก็จะใส่ของ เล็กน้อยได้นะคะ ใส่พวกเครื่องสำอางหรือว่า กระเป๋าตังค์ก็ได้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะอันเล็กนะคะก็สามารถล็อกแบบนี้ได้ หมุนเกลียวแบบนี้นะคะนี่ หมุนแบบนี้นะคะนี่ เป็นโซ่ทองนะคะ โซ่สีทองทองแล้วก็สามารถสะพายได้ นี่นะคะสะพาย แบบนี้ได้เลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระเป๋าจิ๋วนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวสะพาย แบบนี้นะคะโอเคค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วน อันแรกก็คือสีน้ำเงินมิกกี้เมาส์รูปหัวใจนะคะ ก็จะเป็น สายแบบนี้ก็จะมีโซ่เล็กน้อยนะคะ ก็สามารถติดตาม ช่อง Boyouk ได้เลยนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราได้ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ กระเป๋าชิ้นที่หนึ่งค่ะ สีน้ำเงินนะ กระเป๋าชิ้นที่สองสีขาวนะคะลักษณะแบบนี้ และกระเป๋าสุดท้าย กระเป๋า จิ๋วนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.